ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วบุคคลที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ ต้องถือว่าเป็นบุคคลที่หลายคนอาจจะรู้จักเคยเห็นหน้าค่าตากันทางสื่อต่างๆ ทางทีวี ทางสื่อออนไลน์ เยอะแยะมากมายหลายปีมาแล้ว และเขาก็เป็นหนึ่งในคนพิการที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เขาชื่อว่า คุณเบิร์ตคุณพงศักดิ์นะครับ ได้ฉายาว่านักร้องตาบอดผู้ก้าวข้ามความพิการไปได้นะครับ ขอต้อนรับคุณพงศักดิ์หมื่นไฉนอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับ คุณพงศักดิ์ครับ
เขาไม่ได้กดเปิดไมค์
เดี๋ยวสักครู่ พี่เบิร์ตเปิดไมค์หน่อยพี่เบิร์ตเปิดไมค์หน่อยตอนนี้เราไม่ได้ยินเสียงกัน อ่า
เอ๊ะมายังไงวะพี่เบิร์ด
ได้ยินละได้ยินละได้ยินละ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เบิร์ตสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเบิร์ดพงศักดิ์หมื่นไฉนครับ
ฉายามนุษย์ตู้เพลงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเคยออกรายการตีสิบเมื่อครั้งที่ดันดาราครับ
นะฮะตีสิบดันดาราแล้วผมยังติดตามผลงานของคุณเบิร์ตเนี่ยมาตลอดนะตั้งแต่โอ้โหแรกๆเลยแล้วก็
อ่า <coughs> ขอบคุณครับ ครับ
ล่าสุดนี่เห็นไป Thailand Got Talent ด้วย
อ๋อใช่ครับ เคยร้องเพลงชีวิตลิขิตเองนะครับที่ยืมเพลงของพี่เบิร์ดธงชัยเกรียงไกรเข้ามาร้องครับ
นี่ แล้วมันเข้ากับชีวิตของตัวเองเลยไหมฮะ
ใช่ครับ เพราะว่าชีวิตเราสามารถลิขิตเองได้เราไม่ควรจะให้แบบไอ้ความท้อแท้ท้อถอยอะไรมาทำให้เราหมดกำลังใจอะครับ
ครับ
แล้วอย่างวันนั้นที่ผมบอกว่า พวกเราเนี่ยครับก็ควรจะมีความหวังและก็กำลังใจไม่ควร จะปล่อยให้ความท้อแท้ทั้งหลายมาลิขิตชีวิตเรานะครับ
ไม่ควรฮะ
เขาบอกอย่าท้อแท้ท้อถอยอย่าน้อยหน้าอย่ากลัวเลยโชคชะตาอย่าเสียขวัญธรรมชาติย่อมกำหนดชดเชยกันขอเรานั้นจงหมั่นทำความดีครับ
นี่นะฮะนี่เป็นเหมือนกับหลักคิดของคุณเบิร์ตเลยเนาะนะฮะ
ใช่ครับ
สอบถามไปทาง คุณเบิร์ตนิดหนึ่งประวัตินะฮะโอ้หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบประวัติความเป็นมาของคุณเบิร์ตนะ
ครับผม
คุณเบิร์ตตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ <coughs> ตอนนี้ผมประมาณ51ปีครับเพราะว่าเกิดเมื่อปีพศ2517
51 ปี อืม
ครับแล้วก็พอตอนเกิดมาเนี่ย คุณย่าที่รับจ้างเลี้ยงเด็กเนี่ยคุณย่าช้องเหมือนไฉนเนี่ยก็เป็นผู้รับเลี้ยงไว้เพราะว่าคุณแม่นำไปฝากไว้ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
ครับ
แล้วบอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะมารับ
ครับ
เดี๋ยวก็มารับก็แล้วก็ฝากไว้แล้วก็ไปเลยคุณย่าก็เลยรับจ้างเลี้ยงเด็ก
อ
ตั้งแต่นั้นแล้วก็
ืม
มาจนกระทั่ง ปีพศ 2526 เนี่ยผมจำได้ ก็อายุผมก็ประมาณโอ้9 ขวบ10 ขวบ10 ปีแล้วแหละครับ
ครับ
แล้วก็เคยถูกขอทานจับไป เคยถูกขอทานจับไปขอทาน แล้วก็ไปปล่อยทิ้งไว้
อืม
ทางตำรวจแถวสน.ห้วยขวางนะครับ
ครับ
ก็ไปเจอ แล้วก็รู้จักกับสถานสงเคราะห์เด็กพิการบ้านนนทภูมิเนี่ยตอนนั้นน่ะครั้งแรก แล้วก็มาอยู่กับย่า พอประมาณปีพศ 2528 ย่าเห็นว่าไม่สามารถจะเลี้ยงดูเบิร์ตต่อไปได้ ก็เหมือนไม้ใกล้ฝั่งแล้วอะไรเงี้ยก็เลยพาเบิร์ตไปอยู่ที่สถานสงเคราะห์บ้านนนทภูมิเนี่ย
ครับ อื ม
ตลอดเลยครับ
ครับ
ตลอดเลยจนกระทั่งมีโอกาสได้ไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนเรียนหลายโรงเรียนแต่ว่าเรียนไม่จบ
อืมอืม
<laughs> ต้องยอมรับ
ครับ
เรียนไม่จบเคยไปเรียนโรงเรียนที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพด้วย
ครับ
ครับแล้วก็หลายโรงเรียนก็ต้องทั้งเคยไปที่สหรัฐอเมริกาเมื่อประมาณปี
ครับ
2532
อ๋อตอนนั้นไปทำอะไรครับ
โอ้ตอนนั้นไปงานศิลปะคนพิการนานาชาติ
อ้อ
ซึ่งตอนนั้นอายุได้โอ้10 12 13 ปีแล้วนะครับ
ครับแล้วเราไปทำอะไรที่นั่น
ไปแสดงความสามารถในการร้องเพลงแล้วก็รำกลองยาว ซึ่ง
อ๋อ
มีคนมาสอนให้
อ๋อ
หลายปีแล้ว แล้วก็มีโอกาสได้ร้องเพลงร่วมกับดาราดังของอเมริกาอย่างเคนนี่โรเจอร์
โอ้โฮ
เนี่ยครับเคนนี่โรเจอร์แล้วก็สตีวีวอนเดอร์เนี่ยที่เป็นนักร้องตาบอดเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็เคยร้องร่วมกันในงานเลี้ยงรับรอง
ครับ
เพลง We Are the World เนี่ยแหละครับ
อืมๆๆๆๆ
We Are the World แล้วก็หลังจากนั้นก็พูดขอจับมือกับท่านประธานาธิบดี ซึ่งตอนนั้นคือจอร์จบุชเมื่อปี 32 นะครับ
ครับ
ครับ ก็พูดว่า Mr. President George Bush, may I shake your hand, please? I would like to know how different the hand of the President of America
อืม อื้อ ฮือ
and the blind boy like me.
เอ
ก็คือเนี่ยก็คือหมายความว่า ผมอยากจับมือกับท่าน ผมอยากรู้ความแตกต่าง
ครับ
ระหว่างมือของท่านกับเด็กกับคนตาบอดไทยอย่างผมเงี้ย แล้วท่านประธานาธิบดีจอร์จบุชแล้วก็ขึ้นมาจับมือเลยแล้วทำกลางสื่ออเมริกามากมายตอนนั้นมาพอมาถึงเมืองไทยเนี่ยโอ้หลายรายการสัมภาษณ์เยอะมาก
จองตัวเลยจองตัวเลย
ครับ
<chuckles> ผมจำได้ผมจำได้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วตอนนั้น12ขวบเนี่ยใครสอน
ครับ
คุณเบิร์ตว่าต้องพูดอย่างงี้นะต้องทำอย่างนี้นะ
อ๋อมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษาอังกฤษนะสมัยนั้นผมอยู่บ้านนนทภูมิ
ครับ
และสมัยนั้นคุณแม่คณิษฐาเทวินทรภักติเนี่ยยังเป็นผู้ปกครองของสถานสงเคราะห์บ้านนนทภูมิอยู่
อ
ก็มีให้คน
ืม
มาสอนให้แล้วก็มี
ครับ
หัดฟังเพลงฝรั่ง เยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยเผื่อไปเจอสตีวี
อืม
w วอนเดอร์อะไรก็ร้องได้เพลงเจอเขาก็ร้องเพลงเอกของเขาเลย I just call to say I love you เงี้ย
อาครับ
ครับ ก็ไปร้องเพลง
แล้ว แล้วตอนที่คุณเบิร์ตได้เดินทางกลับมาประเทศไทยหลังจากที่ได้ไปพบเจอกับศิลปินดังๆได้สัมผัสมือกับ
ครับ ใช่ครับ
ท่านอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับกลับมาในประเทศไทยเนี่ยทำให้ชีวิตของคุณเบิร์ตได้เปลี่ยนไปไหมครับ
ประธานาธิบดี ครับ ครับ ก็เปลี่ยนไปอยู่ครับเปลี่ยนไปโอ้ไป ทีวีจนตอนนั้นปรับกลับมาปรับเวลายังไม่ถูก <laughs> ทีวีไหนมาสัมภาษณ์ต้องบอกว่าเดี๋ยวขอก่อนแบบ
ขอพักผ่อนก่อนนะมา
อืม
jet lag อยู่นะตอนนี้นะเออ็
พักก่อนกันตอนนั้นก็ ใช่ก แต่ก่อนเนี้ย ที่ช่อง7มีรายการเมืองไทยวันนี้คนไทยวันนี้ก็เคยมาสัมภาษณ์
ครับ คนไทยวันนี้อาใช่ครับ
แล้วก็ ใช่แล้วก็ทางช่องสามก็เคยมาช่องสามนี่เคยมาสัมภาษณ์ทั้งก่อนและไป ทั้งก่อนไปอเมริกาและหลังจากกลับมาจากอเมริกาแล้วช่องสามก็สัมภาษณ์และมีหลายรายการอยู่ครับ
อืม ครับๆทุกๆ
หลายรายการเมื่อก่อนเนี่ย คุณ หนูทำได้ที่คุณเจี๊ยบอรพันธ์พานทองเขาเป็นพิธีกรอยู่ตอนนั้นืก็มาสัมภาษณ์
อ ม อืม
ก็พาไปออกทีวีโอ้หลายรายการมากครับจำไม่ไหว
อืม ใช่ๆเพราะว่าจริงๆแล้วอะถ้าถามตรงๆอย่างที่ผมได้เกริ่นไปก่อนที่จะคุยกับคุณเบิร์ตเนี่ยนะว่า
ครับ
เราทุกคนเนี่ยเคยเห็นหน้าค่าตาคุณเบิร์ตมาแล้วนะครับตั้งแต่โอ้สมัยยุคทีวีรุ่งเรืองตอนนี้ยังอยู่ใน
ครับ
ออนไลน์ก็ยังเปิดเจอนะฮะเปิดเจอว่าคุณเบิร์ตก็ยังอยู่ในแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยเหมือนกัน
ครับ จะ ครับ
เออ
ขอบคุณครับ
ครับตอนนี้ ถ้าถามปัจจุบันคุณเบิร์ตทำอะไรบ้างประกอบอาชีพอะไรทำอะไรบ้าง
อ๋อปัจจุบันนี้ผมอยู่กับ โอ้ผมอยู่กับคุณ พี่บีนะครับคุณภัทรพันธ์กฤษณา
ครับ ครับ
อยู่กับเนี่ยอยู่กับครอบครัวเนี่ยนะครับเนี่ยอยู่กับครอบครัว
ท่านเป็นอุปนายกสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย
ใช่ครับ
อืม
แล้วเป็นอยู่มาตั้งแต่เฟซบุ๊กเกมมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เฟซบุ๊กเกมเนี่ย พระท่านบรรหารซึ่งตอนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่อดีตพระท่านบรรหารศิลปอาชาเนี่ย
ครับ
ให้ผมมาร้องเพลงในพิธี เปิดและปิดเฟซบุ๊กเกมตอนนั้นก็เลยตั้งแต่นั้น ก็คิดว่า มาอยู่ ถ้าไปอยู่สถานสงเคราะห์ก็คงจะ ไม่ยั่งยืนเท่าไหร่
ไม่สามารถที่จะทำอย่างงี้อาไม่สามารถที่จะมีอนาคตแบบนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อืมครับๆก็คุณบีเป็นคนดูแลอยู่ในขณะนี้นะครับ
ใช่เป็นคนดูแลอยู่ครับ
ครับครับครับ
ก็อยู่ตั้งแต่ Facebook เกมนั้นเป็นต้นมาก็อยู่ได้ตลอดเลยก็
อืม
ที่ไปออกรายการตีสิบก็ตอนนั้นอยู่กับพี่บีแล้วครับ
อ๋อครับครับครับ
ครับ
แล้วแต่ละวันแต่ละวันเราต้องมีภารกิจหน้าที่ทำอะไรบ้างไหมคุณเบิร์ต
อ๋อมีครับ
ครับ
กวาดบ้านถูบ้านไอ้ยกวาดบ้านเนี่ยถูบ้านทั้งที่มองไม่เห็นเนี่ยถูบ้านถูบ้านสามารถถูบ้านได้เคยมี
อา นี่
พี่ชายพี่บีครับพี่เอเขาสอนว่าถูบ้านต้องทำอย่างนี้นะเช็ดบ้านต้องทำอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ครับ อื ม อื ม
เรามองไม่เห็นก็สามารถทำได้
ครับ
เพราะว่าเป็นบ้านของเราเองเราต้องถูต้องทำความสะอาดทั้งอะไร
ดีมากเลยดีมากเลย
แล้วก็เช้าขึ้นมาก็มีหน้าที่เปิดปิดเปิดประตู
อืม
จำ <laughs> มีหน้าที่ปิดเปิดประตูให้คนเข้าออกอย่างเงี้ยครับ
<chuckles> โอ้ดีครับดีครับก็
เพราะว่า
นี่แหละครับ
มองไม่เห็นก็ต้องสามารถค้นหาตัวเองได้ว่าเราทำอะไรได้บ้างปรากฏว่า
อืม
เนี่ยถูบ้านแล้วก็เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือดนตรีที่คุณพ่อพี่บีท่านอุตส่าห์ซื้อมาให้
เป็นอะไรครับเป็นคีย์บอร์ด
เป็นเปียโนครับ
เปียโนเลย
แล้วก็คีย์บอร์ดอยู่บนเปียโนครับ
อ๋อครับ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 รู้ว่าจริงๆแล้ววันนี้จริงๆอ่ะคุณเบิร์ตอะเตรียมเพลงที่จะมาโชว์เราด้วยนะ
ครับเนี่ย ครับ
วันนี้ตั้งใจที่จะโชว์เพลงอะไรครับร้องเพลงอะไรครับ
วันนี้ตั้งใจที่จะร้องเพลง ชีวิตลิขิตเองเพราะว่าเรา
นี่
เป็นเพลงที่เราเคยร้องมาแล้วในรายการ Thailand Got Talent เพราะว่าชีวิตเราสามารถลิขิตเองได้
ครับ
เราสามารถลิขิตเองได้แม้ว่าเราจะพิการหรือว่าเราจะมีฐานะแตกต่างกันอย่างไรแต่เราสามารถลิขิตชีวิตของเราให้เป็นไปในทางที่ดีได้ครับ
ครับ ครับ คุณเบิร์ตพร้อมไหมคุณเบิร์ตพร้อมไหมตอนนี้
ครับ
อ่ะเลย
ตอนเคยเชื่อในลิขิตฟ้าดิน ปล่อยชีวิตไปตามโชคชะตา แต่ฝันไม่เคยถึงฝั่ง ผิดหวังในใจเรื่อยมา เพราะฟ้าไม่มีหัวใจ จะเลวหรือดีมันอยู่ที่คน จะมีหรือจนมันอยู่ที่ใจ ดินฟ้าไม่เคยลิขิต ชีวิตจะเป็นเช่นไร อย่าเลยอย่าไปถามฟ้า บินไปให้สูงที่สุดอย่างที่คิดฝันไว้กับใจ จะยากเย็นเท่าไร บอกใจว่าจะไม่กลัว ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิต ไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน ไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ไฟและฝัน ตั้งแต่วันนี้นี่คือชีวิตลิขิตของเรา ไม่รอให้ฟ้าหรือใครได้คิดอยากมีชีวิตที่ไฟและฝัน ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิต ลิขิตของเรา
โอ้โฮ แหมต้องปรบมือให้เลย ปรบมือให้คุณเบิร์ตเลย
ขอบคุณครับ
เพราะมากๆนะครับ เพราะมากๆ ผมว่าจริงๆแล้วที่คุณเบิร์ตร้องเพลงนี้ต้องการจะสื่อไปถึงคนพิการอีกหลายๆคนด้วยใช่ไหมครับ
ต้องการจะสื่อไปถึงคนพิการแล้วก็คนที่ปกติด้วยแต่ว่ายังไม่รู้จะหาทางออกยังไงยังท้อแท้ยังอะไรอยู่ขอเป็นกำลังใจให้กับบุคคลทุกระดับไม่ว่าจะเป็นคนพิการหรือคนปกติก็ตามครับ
อืม ครับ จริงๆแล้วคุณเบิร์ตถ้ามองถึงตัวเองแล้ว ตัวเองยังต้องการ
ก็ยังต้องการตลอดไปนะครับเพราะว่า คนพิการเราก็อยากให้มีความหวังและกำลังใจคือ เราจะให้ทางรายการเนี่ย ติดตามว่า คนประเทศของเราเนี่ยเราจะมีโอกาสจัดงานหรือว่าอีเวนต์เกี่ยวกับกีฬาคนพิการโดยเฉพาะ กีฬาวีลแชร์บาสเกตบอลนะครับผมที่ผมเคยได้ยินบ่อย
อืม
เรายังต้องการให้ ประชาชนสนใจแล้วก็ดูว่าเอ๊ะ คนพิการเนี่ยเขาพิการรุนแรงเนี่ยแล้วเขาจะเล่นบาสเกตบอลกันยังไงเหมือนคนปกติหรือเปล่า
อื ม
อะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้สนใจเกี่ยวกับกีฬา
จัดอิเวนต์สักอิเวนต์หนึ่งเพื่อที่จะให้ประชาชนทั่วไปได้เห็นความสามารถของคนพิการ
ใช่ ให้ความสามารถของคนพิการ
อา
ยังต้องการให้คนเห็นความสามารถของคนพิการในทุกๆด้าน
ครับ
ในกีฬาทุกอย่างโดยเฉพาะผมอยู่กับเนี่ยทางพี่บีนะครับพี่ภัทรพันธ์เนี่ย
ครับ
ท่านก็ดูแลในเรื่องของนอกจากเป็นอุปนายกสมาคมแล้วท่านก็ยังดูแลเรื่องกีฬาวีลแชร์บาสเกตบอลด้วย
อื
ผมก็เลย
มๆๆ
เน้นว่าอยากขอกำลังใจทุกครั้งที่เรา มีการแข่งขันกีฬาวีลแชร์บาสเกตบอลเรายังต้องการให้คนสนใจว่าเอ๊ะเขาพิการรุนแรงกว่าเราเนี่ยแล้วทำไมเขาเล่นกีฬาวีลแชร์บาสเกตบอลยังไงเหมือนคนปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อืมๆ
อยากให้คนได้เรียนรู้
ครับ
ได้เป็นกำลังใจให้พวกเราอย่างตลอดไปครับ
ก็คืออยากให้สังคมเข้ามา ดูแล้วก็สนับสนุนนะสนับสนุนเราด้วยเนาะจริงๆแล้วคนพิการมีอีกหลายประเภทแล้วก็ระ
ใช่ใช่ครับ ครับ <coughs> ใช่ครับมีหลายประเภท
ดับความรุนแรงก็จะต่างกัน
ระดับความรุนแรงก็ต่างกันใช่ครับ
อืมก็นี่แหละครับต้องได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนต่อไปอย่างเหมือนกับรายการของเราก็เป็นอีกสื่อหนึ่งที่ได้ส่งต่อเรื่องราวเหล่าเนี้ยนะครับไปถึงสังคมภายนอกนะสังคมไทยให้รู้ว่าจริงๆแล้วคนพิการก็มีความสามารถอย่างคุณเบิร์ตนะอย่างสัปดาห์ก่อนๆเราก็จะมีการสัมภาษณ์คนพิการคนอื่นๆไปด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ ครับ ครับ
คุณเบิร์ตตอนนี้ถ้าอยากจะบอกกับ คนพิการนะฮะคนพิการโดยเฉพาะคนตาบอดเหมือนคุณเบิร์ตเนี่ยอยากจะพูดกับเขา
ครับ อยากให้เรามีกำลังใจสร้างกำลังใจด้วยตัวของเราเองก่อนแล้วผู้อื่นก็สามารถจะช่วยเราได้โดยไม่ยากครับ
ครับครับนี่คือบทเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9นะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะชื่อว่าเพลงยิ้มสู้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ยิ้มสู้ครับ
นี่แหละฮะ
ยิ้มสู้ที่เคยพระราชนิพนธ์ให้โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพด้วย
ครับ
แล้วก็คนทั่วไปก็สามารถร้องได้ด้วยเป็นกำลังใจครับคน
อื ม
ทั้งคนไทยทั้งประเทศมาแล้วครับ
ครับครับตอนนี้ถ้าเผื่อว่าใครอยากจะติดตาม
อืม
ผลงานของคุณเบิร์ตอยากจะฟังคุณเบิร์ตร้องเพลงจะติดตามมีช่องทางไหนให้ท่านผู้ชมหรือทุกๆคนได้ติดตามอยู่ไหมฮะ
ก็เนี่ยก็โทรมาที่เบอร์เนี่ยครับมาที่เบอร์พี่มาที่เบอร์พี่บีว่าอยากฟังเบิร์ดร้องเพลงอะไรอยาก โทรมาที่เบอร์พี่บีได้เลยเพราะพี่บีก็ดูแลเบิร์ดอยู่ครับ
<laughs> อ่า หรือว่าสื่อท่านไหนนะครับช่องไหนยูทูบเบอร์ท่านไหนนะครับอยากจะมาติดต่อคุณเบิร์ตไปร้องเพลงไปโชว์ความสามารถต่างๆก็ได้เลยเนาะ
ครับ ครับ
นะฮะ
ใช่ครับ
ก็ติดต่อไปที่คุณบีได้เลยหรือว่าที่ สมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยก็ได้นะครับก็ติดต่อคุณเบิร์ตได้แน่นอนแหละเนาะ
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
เอาละครับนี่ก็คือการพูดคุยกับอีกหนึ่งคนต้นแบบคนพิการต้นแบบที่เราอยากที่จะให้ทุกท่านนะฮะได้เห็นเป็นแบบอย่างนะครับโดยเฉพาะคนพิการที่กำลังท้อแท้นะฮะต้องการกำลังใจอยู่ในขณะนี้คุณเบิร์ตเมื่อกี้ร้องเพลงแล้วให้กำลังใจแล้วแล้วก็มีแนวทางการดำเนินชีวิตต่อไปแล้วนะครับตอนนี้ผมเองทีมงานทุกคนนะครับรวมถึงน้องล่ามภาษามือด้วยนะฮะก็อยากที่จะให้กำลังใจคุณเบิร์ตนะครับเดินต่อไปนะครับสู้ๆต่อไปแล้วก็ให้กำลังใจถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถให้กำลังใจกับบุคคลรอบข้างคนพิการรอบข้างได้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะคุณเบิร์ตนะ
ใช่ครับ ครับ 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 ครับผม
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
<coughs> สวัสดีครับ
นี่แหละฮะคุณพงศักดิ์หมื่นไฉนนะครับมนุษย์ตู้เพลงหรือคุณเบิร์ตมนุษย์ตู้เพลงอายุ51ปีแล้วนะครับแต่ยังดูแข็งแรงอยู่เลยแล้วก็ยังคงสามารถที่จะร้องเพลงนะครับยังคงสามารถที่จะส่งต่อกำลังใจดีๆแบบนี้นะครับให้กับคนพิการทุกคนด้วยและคุณเบิร์ตเมื่อกี้บอกเลยนะครับที่ผมร้องเพลงเมื่อสักครู่นี้ชีวิตลิขิตเองเนี่ยไม่อยากที่จะให้กำลังใจเฉพาะคนพิการหรอกเพราะเชื่อว่า คนที่อยู่ในสังคมไทยอีกหลายคนยังคงต้องการกำลังใจอยู่นะครับดังนั้นสร้างขึ้นมาฮะสร้างกำลังใจขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวจะมีคนสนับสนุนเมื่อนั้นคุณจะสามารถก้าวเดินต่อไปได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่กลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้าครับ
หาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทางสร้างเพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
มาเป็นกำลังใจนะคะให้กับทีมชาติไทยของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ใช่แค่ทีมชาติไทยนะคือไปแข่งกีฬาพาราลิมปิกก็คือเหมือนโอลิมปิกใช่ไหมคะแล้วเป็นยังไงคะผลการแข่งขัน
ก็ได้มา2เหรียญครับเงินประเภทชายคู่แล้วก็เหรียญทองแดงประเภทชายเดี่ยว
ซึ่งตอนนั้นเรามีข้อจำกัดเรื่องร่างกายแล้วหรือยังคะ
มีแต่ยังไม่มากตอนนั้นตอนเล่นเล่นเล่นคนปกติ
อ๋อก็ยังเล่นปิงปองตึ้งตึ้ง ก็ผ่านมาทุกสังเวียนเลย
ใช่ใช่ครับ
ที่เป็นสังเวียนคนพิการเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือตั้งแต่เอเชียนเกมใช่ไหม
ครับผมล้มครับตอนเด็กอ้วนมากแล้วขาหักแล้วที่บ้านไม่ได้พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลเพราะว่าที่บ้านไม่มีตังค์ตอนเด็ก
ค่ะแต่ว่าไม่ได้ไปโรงพยาบาล
ครับผม ใช่ไม่ได้ไปครับ
โอ้ยตายละเจ็บไหมฮะตอนนั้นจำได้ไหมคะ
จำไม่ได้แต่จำได้ก็ว่าต้องหัดเดินใหม่ใช่ครับ
ขยับได้บ้างไหมคะ
อ๋อตอนนี้ได้ครับแต่ว่าเวลาเดินมันก็จะผิดรูป
แต่ประวัติเจงนี่ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าเริ่มต้นเส้นทางนักกีฬาแบบโอ้สวยงามมาก
ออกแข่งจนมีทีมโค้ชมาเจอว่า
ก็คืออันนี้เป็นแมตช์ของคนพิการเลยใช่ไหมคะ
ไม่ครับผมก็ออกแข่งคนปกติทั่วไปครับ
อ๋อเหรอคะไปแข่งกับคนที่เขาเดินสะดวกอะไรอย่างนี้เลยท้อแท้หรือว่ามันหมดกำลังใจในบางครั้งไหมคะในที่ไม่เหมือนคนทั่วไปแบบนี้ค่ะที่เขาแบบอาจจะสะดวกกว่าเราอ่ะ
ครับครับ ใช่ใช่ใช่ครับ มีบ้างเพราะราคาไม่ค่อยดีเนาะบางทีเราก็คิดว่าเอ้ยเราพิการเยอะกว่าเขาทำไมค้าเดียวกันอะไรแต่ตอนหลังเราก็ไม่ครับก็คือพัฒนาร่างกายตัวเองเราก็ไปเสริมข้างข้างขวาไม่ดีแล้วก็ไปเสริมข้างซ้ายให้แข็งแรงขึ้นเพื่อจะให้มันแบกรับข้างขวาได้
สุดยอด ถ้าหากว่ามีความมุ่งมั่นนะคะ มีความตั้งใจนะคะ ทุกอย่างเราทำได้อย่างแน่นอนนะคะ